สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS วันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากเพราะเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับสุดยอดยานเกราะเบารุ่นใหม่ ที่ถูกอัปเกรดมาเพื่ออนาคตของกองทัพไทยโดยเฉพาะ ปี สองพันยี่สิบหก นี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่สติงเกรย์แบบเดิมอีกต่อไปเพราะมาพร้อมขีปนาวุธที่ทรงพลัง เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและยังคงราคาไม่แรงเท่ารถถังหลัก ถ้าใครเป็นแฟนสายรถถังหรืออาวุธหนัก ต้องฟังให้จบครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเครื่องจักรกลและยานยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกขององค์การป้องกันประเทศ วันนี้เรามีการรีวิวพิเศษเกี่ยวกับ Stingray Light Tank รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่กองทัพไทยเลือกอัปเกรดและเสริมระบบขีปนาวุธทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังเบาที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค สติงเกรย์เดิมนั้นถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภูมิประเทศแบบไทย ซึ่งเต็มไปด้วยป่าถนนแคบและเส้นทางที่รถถังหลักเข้าไปได้ยาก รถถังเบาจึงเหมาะที่สุดและเมื่อพัฒนามาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ได้เปลี่ยนจากแค่ รถถังเบา ให้กลายเป็น แพลตฟอร์มโจมตีครบวงจร โครงสร้างและการออกแบบ รุ่นใหม่นี้มีการใช้เกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่ป้องกันได้ดีกว่ารุ่นเก่าตัวถังและป้อมปืนมีมุมเอียงมากขึ้นเพื่อเพิ่มการเบี่ยงเบนกระสุนทำให้ยังคงความคล่องตัวในน้ำหนักเพียง ยี่สิบสาม ตันขณะเดียวกันยังทนทานมากกว่าสติงเกรย์รุ่นดั้งเดิม ระบบอาวุธหลักและรอง อาวุธหลักยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที่ยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนแรงสูง ฮีท แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาและทำให้สติงเกรย์ สองพันยี่สิบหก โดดเด่น คือระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบติดป้อม ที่มีระยะยิงไกลถึง ห้า กิโลเมตร สามารถทำลายได้ทั้งรถถังหลักและสิ่งปลูกสร้างที่เสริมเกราะ อาวุธรองก็ยังคงจัดเต็มทั้งปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อม เครื่องยนต์และสมรรถนะ Stingray สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดบนถนน เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง จุดเด่นที่สุดคือการเคลื่อนที่บนเส้นทางวิบากได้ดี ทั้งภูเขาโคลนหรือถนนแคบทำให้สามารถเคลื่อนกำลังพลได้รวดเร็วกว่าเมื่อเทียบกับรถถังหลักที่หนักและเคลื่อนย้ายยาก เทคโนโลยีและระบบควบคุม รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีเลเซอร์วัดระยะกล้องอินฟราเรดและระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้ลูกเรือสี่นายทำงานได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและระบบสื่อสารดาวเทียม เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ เหตุผลที่ไทยเลือกสติงเกรย์คำถามที่หลายคนสงสัยคือทำไมไม่ซื้อรถถังหลักใหม่เช่น วี ที สี่ หรือ Leopard สอง คำตอบคือความคุ้มค่าและการใช้งานจริงรถถังหลักมีราคาสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันในขณะที่สติงเกรย์อัปเกรดรุ่นนี้มีราคาถูกกว่าเกือบครึ่ง และยังเหมาะกับภูมิประเทศของไทยมากกว่า ราคาในปี สองพันยี่สิบหก จากการประเมินราคาต่อคันจะอยู่ที่ ห้าถึงหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสิบ ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าถูกกว่ารถถังหลักแต่ได้พลังการยิงและความทันสมัยที่ใกล้เคียงกัน คุณค่าทางยุทธศาสตร์ Stingray สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นรถถังเบาแต่มันคือ หน่วยเคลื่อนที่เร็ว ของกองทัพไทยสามารถป้องกันแนวชายแดนเคลื่อนกำลังไปตามภูมิประเทศที่เข้าถึงยาก และยังสามารถขนส่งด้วยเครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ ซึ่งรถถังหลักทำไม่ได้ง่ายๆ ความอยู่รอดและการป้องกันตัว รถถังรุ่นใหม่นี้มีเกราะเสริมแบบ modular สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ มาพร้อมเครื่องยิงลูกระเบิดควันเพื่อพรางตัว และบางรุ่นจะติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถสกัดขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาได้ ดังนั้น Stingray สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถถังเบาธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานความเร็ว ความแรง และเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของกองทัพไทย สรุป Stingray Light Tank รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการอัปเกรดที่ทำให้รถถังเบาธรรมดากลายเป็นอาวุธครบเครื่อง มีทั้งความเร็วเหมือนยานเกราะเบา อำนาจการยิงเทียบเท่ารถถังหลัก และราคาที่คุ้มค่ากว่าครึ่งสำหรับประเทศไทย มันคือการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่ทั้งชาญฉลาดและเหมาะสมกับภูมิประเทศ นี่คือรีวิว Stingray Light Tank รุ่นปี สองพันยี่สิบหก พร้อมระบบขีปนาวุธครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างกับรถถังเบาที่ทั้งเร็วและแรงขนาดนี้ คุ้มค่าหรือเปล่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Unique Car AUTOS ของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ